สวัสดีครับ ผม Bosswin ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการนะครับกู้คืนรูปภาพที่เราลบไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการสาธิตวิธีกู้คืนรูปภาพนะครับในคนที่ใช้ ไอโฟน นะครับหรือว่า iOS นั่นเองนะครับ เรามาดูก่อนเลยนะครับโดยปกติแล้วนะครับรูปภาพของเรานะจะอยู่ในที่นะครับเป็นรูปภาพนะนะครับตรงนี้เป็นแกลเลอรี่รูปภาพนะครับจะขึ้นคำว่ารูปภาพเลยครับ วิธีนะครับวิธีกู้คืนนะครับโดยปกติแล้วในการลบนะครับไฟล์ในรูปภาพนะครับมันจะเป็นไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอครับเวลาลบแล้วครับ มันจะไปอยู่ที่ถังขยะก่อนนะก็คือไม่ใช่ลบออกจากเครื่องทันทีนะเราต้องไปที่ถังขยะอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการลบเพื่อเป็นการลบถาวรครับนะฮะถ้าเราลบเพื่อไปอยู่ในถังขยะนะครับ memory ในเครื่องเราก็ยังเหมือนเดิมนะก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่เราย้ายนะครับตำแหน่งไปอยู่ตำแหน่งใหม่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นหลายคนนะครับ เคยสงสัยนะครับว่าเวลาลบรูปภาพแล้วทำไมนะครับเครื่องนะครับยังเต็มเหมือนเดิมอยู่เลยนะฮะก็เพราะว่าสาเหตุนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามไปนะครับลบอีกครั้งหรือไปเทถังขยะนั่นเองแต่นะครับในก่อนที่เราจะเทถังขยะครับสมมุติว่าอ่ะมันมีรูปภาพมีไฟล์บางไฟล์นะครับที่เรา ใช้แล้วที่เราดูแล้วนะครับว่าเออเรายังไม่อยากลบนะเราต้องการกลับมาใช้อีกครับเราก็สามารถนะกู้คืนได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับโอเคนะครับก็กดมาที่รูปภาพครับนะฮะใน ตรงนี้นะครับสำหรับ ไอโฟน นะนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเมื่อกดเข้ามาเราจะเจอแบบนี้นะ ให้เรานะครับถ้ารูปภาพปุ๊บเราจะเจอรูปภาพทั้งหมดเลยนะครับ รูปภาพที่อยู่ในเครื่องเราทั้งหมดเลยนะครับให้เรามาเลือกที่อัลบั้มนะครับ มาเลือกที่อัลบั้มนะกดที่อัลบั้มนะครับ อัลบั้มเสร็จนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาดูครับเลื่อนมาดูด้านล่างนะครับเราจะเจอนะครับ หมวดหมู่ของอัลบั้มนะครับ จากนั้นเราก็มาดูนะครับ รูปถังขยะครับ นะฮะรูปถังขยะมาดูถังขยะตรงนี้นะครับแล้วแตะมาที่ถังขยะครับ เราก็จะเจอไฟล์นะครับที่อยู่ในถังขยะที่เราลบนะครับของทุกท่านอาจจะเยอะหรืออาจจะน้อยก็อยู่ที่ว่าท่านเคยเทถังขยะหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการนะครับเลือก เลือกอะไรครับเลือกเพื่อที่จะนะครับลบรูปภาพอีกครั้งไหมพอลบปุ๊บนะครับมันก็จะออกจากเครื่องเราเลยครับไม่สามารถกู้คืนได้นะครับและเครื่องเราก็จะมีพื้นที่ว่างเกิดขึ้นแต่ถ้าเราต้องการกู้คืนครับเราก็เห็นไหมครับกดคำว่ากู้คืนนะครับอาจจะแตะครับ ในกรณีที่มีหลายรูปครับเราก็เลือกรูปที่ต้องการกู้คืนครับนะฮะถ้ามันมีรูปเดียวนะครับเราก็ไม่ต้องแตะก็ได้ครับก็เลือกกู้คืนทั้งหมดนะฮะเขาก็แตะปุ๊บนะครับจากนั้นเรากดคำว่า กู้คืนครับ กู้คืนรูปภาพนะครับเห็นไหมครับมันก็จะกลับไปอยู่ที่แกลเลอรี่ในรูปภาพเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ครับนี่คือวิธีนะฮะทำการกู้คืนรูปภาพครับหรือจะลบก็ลบไปเลยนะครับจะได้มีพื้นที่ในเครื่องโทรศัพท์ของเรามากยิ่งขึ้นครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ